สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Motorsportlives TV ครับ รายการที่จะพาทุกท่านติดตามข่าวสารและก็อัปเดตข้อมูลกับวงการ Motorsport ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับเก๋าเกียรติยศพรหมหงษ์และก็ทีมงาน Motorsportlives TV ครับ ก็จะพาไปอัปเดตข่าวสารและก็สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับการซ้อมในวันแรกของศึก MotoGP ในสนามที่ 18 ของฤดูกาลนี้ครับ กับรายการมาเลเซียนกรังปรีที่เซปัง International Circuit ครับส่วนรายนี้ครับน่าสนใจมากเพราะว่าเป็นการลุ้นแชมป์โลกในช่วง 3 สนามสุดท้ายของฟรานเชสโกบันยายาและฮอเก้มาติน ขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราครับก็ลงซ้อมกับการแข่งขันในรุ่น Moto2 ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปติดตามข่าวสารและก็รายละเอียดต่างๆ พร้อมๆกันกับผลซ้อมในวันแรกครับ ในวันแรกที่เซปังครับก็ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงแล้วก็ ยุ่งยากสำหรับนักแข่งทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าในสนามนี้เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ผิว track นะครับตั้งแต่โค้ง 7 ไปถึงโค้ง 12 ในช่วงที่ผ่านมาครับทำให้ grip ของสนามมันค่อนข้างดีมาก แล้วก็เรื่องของ setting ต่างๆ ก็ต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วยครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นรายงานผลการซ้อมในรุ่น MotoGP กันก่อนครับ MotoGP สนามนี้ครับมีความหมายอย่างมากครับระยะห่างของฮอร์เก้มาตินไล่บีบเข้าไปหาฟรานเชสโกบัญญายาเหลือแค่เพียง 13 คะแนนเท่านั้นครับ ดังนั้นการลุ้นแชมป์โลกของทั้งสองคนนี้ในทุกสนามที่เหลืออยู่ เริ่มตั้งแต่เซปังไปกาตาร์และก็บาเลนเซียมีความหมายอย่างมากครับ การซ้อมในวันนี้ครับที่ปิโตนาเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตในประเทศมาเลเซียครับ ที่นี่ 5.543 กิโลเมตรครับระยะทางต่อรอบ ซึ่งก็ถือว่ายาวเลยทีเดียวครับ10 โค้งขวานะครับแล้วก็ 5 โค้งซ้ายครับรวมกันเป็น 15 โค้ง นี่เป็นรายละเอียด layout ของสนามในภาพรวมครับ นี่ครับ ทางตรงไม่ยาวเท่าไหร่ยังไม่ถึง 1 กิโลเมตรนะครับยาวอยู่ 900 กว่าเมตร โซนที่เป็น trap speed นะครับก็อยู่บริเวณทางตรงหลักแล้วครับจากโค้ง 15 ไปยังโค้ง 1 นี่ครับ All Time Lap Record ทำไว้โดยฮอร์เก้มาตินครับในปีที่แล้ว1นาที57.590 นี่คือเวลาในการ qualify ของปีที่แล้วของมาตินนะครับ sector ที่ 1 ครับ แล้วก็ต่อด้วย sector 2 sector 3 ครับ แล้วก็ sector ที่ 4 ครับ sector สุดท้ายสนามนี้เนี่ยเป็น character ของสนามที่ต้องใช้เบรกหนักๆนะครับ แล้วก็การที่เลือกใช้เบรกเนี่ยครับทาง Brembo เองก็บอกว่าโค้ง 1 โค้ง 15 แล้วก็โค้ง9เนี่ยครับเป็นจุดที่มีการใช้เบรกหนักมากๆ นี่ครับจานเบรกที่ทาง Brembo ครับแนะนำมาก็ระยะ340ครับ อุปกรณ์ใหม่ครับท่อไอเสียในรถแข่งของแจ็คมิลเลอร์ครับกับ KTM ตัวเลือกยางที่ให้มาครับ หน้า soft medium hard ครับหลังเป็น medium กับ hard สำหรับสนามนี้ครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว ขณะที่ยางฝนครับ soft medium ทั้งหน้าและหลังเลยครับ ช่วงที่ออกไปวิ่งกันครับในรอบ practice ครับ1ชั่วโมงเต็มๆนี่เป็นฟาบิโอกวาตาโร่ครับออกมา ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ก่อนหน้านี้ครับยามาฮ่าเองก็เคยมีผลงานที่ดีครับในยุคก่อนๆนี่กวาตาโร่ครับออกไปกับ slick และก็ slick ในช่วงแรกครับ เวลาต่อรอบสำหรับการซ้อมแล้วก็เรื่องของการจำลองการแข่งขันกวาตาโร่ก็ถือว่าทำได้ดีครับ นี่เป็นฟรานเชสโกบัญญายาครับซ้อมครั้งที่หนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ล้มของอาเลส เอสปาการโรครับอาเลสเนี่ยล้มครั้งแรกในช่วงของการซ้อม practice ที่1นะครับรถไฟไหม้เลยที่โค้งสุดท้าย นี่คือการล้มครั้งที่2ครับโค้งแรกเลย นะครับกับการซ้อมครั้งนี้ครับ นี่ครับเจ้าตัวเองก็ บอกว่ามาแชลให้รีบมาเอารถหน่อย นะครับ นี่ครับบริเวณโค้ง1ของเซปังครับ มีการ ทาที่บริเวณ Run off Area ครับเป็นเปโตรนาสครับผู้สนับสนุนของสนาม คือในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยครับรถแข่งของ Aprilia เองก็ได้ติดตั้งครับอุปกรณ์ที่เป็น Air Duct ครับท่อดักอากาศจากบริเวณ fairing ด้านหน้าเป่าเข้าไปหาตัวนักแข่งด้วยเพราะว่านักแข่งนั้นเจอความร้อนสูงมากในช่วงหลายสนามที่ผ่านมาโดยเฉพาะที่อินเดียกับประเทศไทยอเล็กมาเกสครับ ช่วงแรกขึ้นมาเป็นอันดับที่1ตามด้วยพี่ชายครับมาร์คมาเกสปีหน้าก็จะเป็น teammate กัน นี่ครับมาร์ค เริ่มต้นการซ้อมได้ค่อนข้างดีนะครับในรอบ practice นี่เป็นอีกจังหวะนะครับ รถแข่ง Aprilia นะครับกับรถแข่งของ Mooney VR46 ครับที่บริเวณโค้ง9ต่อ10มาริกเบียเลสก็ยกมือขอโทษขอโพยแล้วครับ โอเคมาตินครับผ่านครึ่งทางขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับคนนี้ฟอร์มแรงมากครับมาติน แล้วก็ล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งอเลส เอสปาการโรครับโอ้โหวันนี้ ล้มบ่อยมากครับ ล้มลงไปที่โค้ง9ครับ ครั้งที่3ของวันนี้แล้วก็ครั้งที่2ในการซ้อมรอบ practice ครับ แต่ละโค้งไม่ซ้ำกันเลยนะครับ โค้ง12โค้ง1แล้วก็โค้ง9ครับอเลช อันนี้ฟรานเชสโกบัญญาย่าครับ มีการปรับเปลี่ยนการทำงานขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ เน้นการทำเวลาต่อรอบมากกว่าเดิมนี่เป็นจังหวะเบรกเข้าโค้ง1ครับหนักๆจาก331ลงมาเหลือ65ครับ ในรถแข่งหมายเลข73ของอเล็กมาเกส ฟาบิโอกวาตาโร่เวลาใน sector 1 2 3 ในการซ้อมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ทำเวลาต่อเนื่องมาได้ดีแต่ก็ยังติดปัญหาใน sector สุดท้ายอยู่ นี่ครับ ค่อยๆไล่ขึ้นมาครับฟาบิโอกวาตาโร่ครับ ขณะที่เปโก้บัญญาย่าเองก็ต้องลุ้นแล้วครับ ตัวเขาเองก็มอนิเตอร์อยู่กับฮอร์เก้มาตินครับนี่เป็นจังหวะของฟรังโกมอร์เดลลี่ครับ ซ้อมมาค่อนข้างดีครับยามาฮ่าทั้ง2คันโดยเฉพาะในช่วงแรกครับ และอเล็กมาเกสออกมาครับตามด้วยพี่ชายมาร์ค กวาตาโร่ estimate ตอนนี้ครับมีโอกาสขึ้นไปอันดับหนึ่ง แบดบินเดอร์ป้วนเปี้ยนตลอดครับ KTM มีการใส่ท่อไอเสียใหม่ด้วยครับสำหรับ KTM ขึ้นมาอันดับหนึ่งได้ เนี่ยครับกวาตาโร่ sector 1 2 3 ทำดีมากครับ ขึ้นมาอันดับหนึ่งได้ครับในช่วง13นาทีที่เหลืออยู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ ล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับโค้ง7สำหรับอเลส เอสปาการโรครับโอ้โห นี่คือการล้มครั้งที่4ของเขาในวันแรกที่เซปังครับ เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอเลส เอสปาการโรแบรดวินเดอร์ครับ ผลงานดีอย่างต่อเนื่องครับ นี่เป็น replay ครับก็เป็นจังหวะล้มที่โค้ง5ครับสำหรับอเลส ล้ม4ครั้งไม่ซ้ำกันเลยนะครับ โค้งสุดท้ายครับมาต่อด้วยโค้ง1โค้ง9แล้วก็โค้ง5และนี่เป็นจังหวะของเล็กมาเกสที่ขยับขึ้นมา ฮอเก้มาตินครับเห็นเวลาของเล็กมาเกสแล้วนั่งดูอยู่ครับฟรานเชสโกมาเนย่าครับก็ทำงานส่วนใหญ่กับการ setting race pace แล้วครับวิ่งกับยาง medium medium ครับ ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่4ช่วง9นาทีที่เหลืออยู่ฮอเก้มาตินก็ดูเวลาเพื่อนๆอยู่ครับโดยเฉพาะคู่แข่งของเขา จังหวะเบรกของฮอเก้ครับ โค้งแรก333ลงมาเหลือ63กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอเนียบาเซนี่ครับสนามนี้พยายามอย่างมากครับ คือปีที่แล้วผลงานเขาดีมากแต่ว่าปีนี้ด้วยการบาดเจ็บแล้วก็การไม่ลงแข่ง ในฤดูกาลนี้ครับกว่า 8-9 สนามก็เลยทำให้หลายๆอย่างมันไม่ลงตัวแล้วครับ ช่วงเหลือ6นาทีเศษๆครับออกมากันเป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อที่จะลุ้นทำเวลาผ่านเข้าสู่ Q2 แบบอัตโนมัติครับ นี่เป็นจังหวะของเอเนบาเซนี่ครับ ปีนี้เซปังครับเปลี่ยนสีขอบ curb ใหม่เป็นสีของผู้สนับสนุนของพวกเขาแล้วครับนั่นคือขาวเขียวเปโตรนาสครับรอบสนามเลย ก็เลยทำให้ look แล้วก็ สีสันของสนามมันเปลี่ยนไปแล้วครับสำหรับเซปัง ช่วงท้ายเบเซกี้ครับ เบียดให้มาร์คมาเกสหลุดลงมาครับ ขึ้นมาอันดับ 5 ครับเบส มาก็หลุดลงไปอยู่อันดับที่ 13 มาร์คมาเกสเนี่ยช่วงท้ายครับในกลุ่มเนี้ยครับก็ ขี่ไล่ตามครับรถแข่งของฮอเก้มาติน มี Honda ถึง 3 คันครับ ทั้งมาร์คมาเกสโจอันเมียแล้วก็อีเคเลโกนา ขณะที่มาริเบียเลสเป็นอีกคนหนึ่งที่เร็วในช่วงท้ายครับสวนทางกับอเลสเอสปาการโรครับ เวลาไม่ค่อยดีครับอเลสในช่วงของการซ้อม นี่ครับ ราอูเฟเนเดสล้มไปอีกแล้ว พอช่วงปลายฤดูกาลครับรถแข่งอาพิเลียเริ่มออกปัญหาให้เห็นค่อนข้างเยอะ ในสนามที่แล้วเนี่ยตัวของราอูเฟเนเดสครับกับการแข่งขันที่ประเทศไทยเองก็บอกว่า มันเป็นการออกสตาร์ทที่แย่มากครับระบบการออกตัวเหมือนเต่าเลยนะครับพูดอย่างนั้นเลยครับ นี่ครับลงไปที่โค้ง9 sector 3ทำให้นักแข่งหลายคนโดนลบเวลาไปในรอบนี้ ฮอเก้มาตินขยับขึ้นไปอันดับหนึ่งได้ครับเหลือครึ่งวิ มีแจ็คมิลเลอร์จ่อมา จีโน่โบซอยลุ้นอยู่ครับนาที 57.997 ยังทำลายสถิติเดิมของตัวเองไม่ได้ครับ หมดเวลาครับอเล็กมาเกสนั้นค่อยๆกดเวลามาครับได้ลุ้นใน sector สุดท้าย แล้วผ่านเส้นครับอเล็กมาเกสขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 ของการซ้อมในรอบ practice โอ้โหเร็วมากครับอเล็ก นี่ครับ นาที 57.823 ครับขณะที่ฟาโบกาตาโร่ครับ รอบสุดท้ายวิ่งไม่ได้ครับไปโดน teammate ของเขาขวางอยู่ เอเนียบาซินี่พยายามขึ้นแล้วครับแต่ว่าไม่พอครับใกล้เคียงมากแต่ไม่พอ จบวันแรกด้วยอันดับที่ 12 เหนื่อยแล้วครับต้องไปเหนื่อยใน Q1 อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับฟาโบกาตาโร่หัวเสียเลยครับเพราะว่าจังหวะของมอร์เบลลี่ตรงนี้ครับที่โค้ง 9 ครับ มีคู่แข่งกันขวางอยู่แล้วก็จังหวะกลับเข้ามาของมอร์เบลลี่ครับมาขวางตัวของ teammate นั่นก็คือฟาโบกาตาโร่ครับ กาตาโร่เซ็งเลยครับ โวยวายครับ <laughs> โอ้มอร์บีบอกก็ไม่รู้ก็เพิ่งกลับเข้ามาพอดี นี่ครับยังโวยไม่เลิกครับฟาโบกาตาโร่ แล้วพอตรงนี้ครับกลับเข้ามา กาตาโร่เองก็ยังเอาตัวรอดผ่านเข้าสู่ Q2 ได้ครับในอันดับที่ 7 และนี่ครับผลของการซ้อมครับ ก็จบลงด้วยการเป็นผู้นำของอเล็กมาเกสครับนาที 57.823 อันดับที่2ของเกมาตินครับ เฉือนแค่นิดเดียวครับอันดับที่3แจ็คมิลเลอร์4แบรดบินเดอร์ครับ KTM ร้อนแรงครับสนามนี้ อันดับที่5มาริกเบียเลสครับอาพิเลีย อันดับที่6ลูก้ามารินี7ฟาบิโอควาตาราโรครับ M1 หนึ่งเดียวของยามาฮ่าที่ติดอยู่ใน top 10 ครับฟรานเชสโกบัญญายายกระดับขึ้นมาครับในสนามนี้อยู่อันดับที่ 8 อันดับที่ 9 มาโกเบเซกี้ 10 ครับโยฮันซาโก้ครับและที่ต้องเหนื่อยในรอบ Q1 ครับไล่ลงไปอันดับที่ 11 ฟรังโกโมเดลลี่ครับต่อด้วยเอเนียบัสเนนี่ออกุสโซเฟนเดสฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอครับ Honda 2 คันอยู่นี่ครับมาร์คมาเกสแล้วก็โจอันเมียอันดับที่ 17 เป็นโปเอสปาคาโร อันดับที่ 18 ครับราอูเฟรนเดสครับ 19 มิเกลโอลิเวราครับ 20 อเลสเอสปาการโรครับอันดับที่ 21 ทากะนากามิ 22 อัลบาโรบาติสตานะครับก็ มาขี่ wild card ให้กับทางด้านของ ดูคาตินะครับขณะที่อันดับที่ 23 นะครับอีเคเลโกนาครับมาจากเวอร์ซูไบเหมือนกันขี่แทนอเล็กซ์รินครับ นี่เป็นรายละเอียดในการวิ่งครับ สำหรับอเล็กมาเกส วิ่งไปทั้งหมด 4 run นี่ครับ medium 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 แล้วก็ medium ทั้งหมดเลย เนี่ยครับใส่ medium วิ่งตั้งแต่ run 1 run 2 แล้วก็ run ที่ 3น่าสนใจครับอเล็กมาเกส ขณะที่ฮอยเกมาตินครับ วิ่งทั้งหมด 4 run เหมือนกันครับ medium medium แล้วก็ medium medium เหมือนกันหมดเลยครับทั้ง 4 run ครับโอ้โหตัวเลือกยางน่าสนใจมากครับกับการแข่งขัน แจ็คมิลเลอร์ก็เช่นกันครับ medium medium 3 run แรก run สุดท้ายก็ยังเป็น medium อยู่นะครับขณะที่แบรดบินเดอร์ครับ แผนของทั้ง 4 คนกับการวิ่งใน practice ครับเหมือนกันหมดเลยครับ โดยใช้ยาง medium ทั้ง 4 run combine ขออภัยครับในส่วน best sector ครับ sector 1เป็นแบรดบินเดอร์ตามด้วยอเล็กมาเกสแล้วก็ฟาบิโอกาตาราโรครับ ยามาฮ่าน่าสนใจสนามนี้มี sector ที่ติด top 3 ด้วยครับ sector ที่2บินเดอร์ครับตามด้วยอเล็กมาเกสแล้วก็ฮอเกมาตินครับ sector ที่3อเล็กมาเกสฮอเกมาตินแล้วก็ฟรานเชสโกบัญญายาครับ sector ที่ 4 ก็มีแบรดบินเดอร์อเล็กมาเกสแล้วก็แจ็คมิลเลอร์ KTM น่าสนใจมากครับในสนามนี้ พอรวมมาเป็น Ideal Lap Time นาที 57.562 ครับ เร็วกว่าเวลาของอเล็กมาเกส อยู่ 0.259 นะครับนี่ครับคนที่เร็วที่สุดกับการซ้อมในรอบ Practice ของ MotoGP Malaysian Grand Prix นะครับ ในวันเสาร์ครับก็จะเป็นการ qualify รอบ Q1 และก็ Q2 จากนั้นก็จะมีการแข่งขันในรอบ sprint ครับช่วงบ่าย2นะครับส่วน main race ของ MotoGP ก็แข่งบ่าย2วันอาทิตย์นะครับมาติดตามกันดูว่าผลจะออกมายังไง ขณะที่ Moto2 ครับ เป็นสนามที่ น่าจะคาดหวังได้นะครับสำหรับแฟนๆชาวไทยแล้วก็ Honda ทีมเอเชียครับแต่ว่าก้องสมเกียรติเองก็เจองานหนักมากครับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลย ใน Moto2 ครับ practice แรกเนี่ยเป็นทางด้านของเฟมินาเดเกครับเร็วที่สุดเลย2นาที 6.183 นะครับตามด้วยเจคดิกสันเปโดรคอสตาแล้วก็ไอโอคุระนะครับเดนิสฟอร์เจียกับโจโรเบิร์ตอยู่อันดับที่ 5 และ 6 ครับมาร์กอส รามิเรส 7 ก้องสมเกียรติจันทราวิ่งในรอบสุดท้ายเลยนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 ก็ตามผู้นำอยู่ 0.9 วินาที อันดับที่ 9 เป็นเมเดลคอนซาเลสนะครับ ส่วนอันดับ 10 ครับแอรอน การเนตครับอันดับที่ 11 ก็เป็นของเชเลสซิโนวีเอตติครับ 12 แซมโล 13 โทนี่โบลิโนครับ 14 อลอนโซโลเปส ก็ไล่ลงไปครับมีฟิลิปซาลัสเชเลมิโอโคบาอิซานเกวาร่านะครับแล้วก็ รวมไปถึงแบร์รี่บอลเตอร์18ครับ 19 อัลเบิร์ตอารีนาส 20 เป็นโบเบนสไนเดอร์ครับ 21 เซอร์โจกาเซีย 22 ซอนตาฟันเดนกูเบิร์กนะครับอันดับที่ 23 รอรี่สกินเนอร์ 24 ชอนดิแลนเคลลี่ 25 ลูคัสทูโลวิกนะครับ คือ ในสนามนี้เนี่ยครับโอกาสที่เปโดรคอสตาจะคว้าแชมป์โลกนั้นมีสูงมากครับแค่เพียงเขาเก็บคะแนนสะสม ให้ น้อยกว่าตัวของโทนี่โบลิโน 12 คะแนนนะครับ 12 คะแนนลงมาก็จะได้เป็นแชมป์โลกแล้วครับซึ่งโอกาสสดใสมากครับเอาง่ายๆถ้า เปโดรคอสตาอยู่ข้างหน้าของ ทางด้าน โทนี่โบลิโนเขาก็จะเป็นแชมป์โลกในทันทีนะครับเช่นเดียวกันถ้า โทนี่โบลิโนไม่สามารถจบการแข่งขันใน 4 อันดับแรกครับก็จะไม่สามารถที่จะยื้อการลุ้นแชมป์โลกต่อไปได้ครับนี่ครับเปโดรคอสตา โทนี่โบลิโนครับ เหนื่อยครับอโบลิโน การซ้อมก็ไม่ค่อยดีด้วยครับขณะที่เฟมินาเดเกซ้อมดีครับแล้วก็เป็นฟอร์มอย่างต่อเนื่องที่เพิ่งชนะกับการแข่งขันที่ประเทศไทย เจคดิกสันครับจบอันดับ 2 ใน practice ที่ 1 ไอโอกุระจบอันดับ 4 ครับ ปีที่แล้วได้ pole ครับ แต่ว่าไปพลาดล้มในช่วงท้ายครับอลอนโซโลเปสอันดับที่ 14 ก้องสมเกียรติจันทราครับ อยู่ในอันดับที่ 8 ครับกับ practice ที่ 1 ถือว่าเจองานหนักพอสมควรครับ นี่ครับออกมา นี่ครับก้องสมเกียรติ คือเหมือนรายละเอียดต่างๆที่คุยกับช่างมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับฮิโรชิอาโอยาม่าเองก็มาพูดคุยกับก้องอย่างใกล้ชิดเลยครับ ผู้จัดการทีม สวนทางกับไอโอกุระที่ผลงานดีอย่างต่อเนื่องครับ นี่ครับ ใน combined practice เนี่ยครับก้องสมเกียรติ เวลาขยับลงมาอยู่ในอันดับที่ 10 นะครับ ใน practice ที่ 2 เวลากดลงไม่ได้เลยครับสำหรับก้อง ส่วนใหญ่การทำงานของหัวหน้าทีมเอเชียรวมถึงก้องสมเกียรติเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ การเข้าไปปรับเปลี่ยน setting ในหลายๆช่วงนะครับแสดงให้เห็นว่าทีมนั้นมีข้อมูลค่อนข้างเยอะแล้วก็ปรับเปลี่ยนเพื่อทดลองสิ่งต่างๆนี่เป็นโทนี่โบลิโน่ครับ ผ่านครึ่งทางยังอยู่อันดับที่ 15 อยู่เลย เปโดรคอสตาขยับขึ้นไปอยู่อันดับ 4 นะครับขณะนี้ การวิ่งตรงนี้ครับ เปโดรคอสตาเองก็ เขาเองก็เหมือนไม่ได้ push อะไรมากครับทำงานด้วยความรอบคอบครับส่วนนี้เป็นจังหวะของก้องสมเกียรติครับ ช่วงท้ายๆครับประมาณ13นาที ยังอยู่อันดับที่10ครับ ใน Combine Practice 2 นาที 7.336 ครับเวลาที่ทำได้ และรันสุดท้ายครับนักแข่งหลายคนออกไปเพื่อกดเวลา นี่ครับโทนี่โบลิโน เปโดคอสตาครับคู่ที่ลุ้นแชมป์โลกกันอยู่ นี่ครับจามเจคดิกสันมาครับก็มีทางด้าน ของดินิฟอร์เจียอยู่ด้วยครับฟอร์เจียสนามนี้ทำได้ดีนะครับเกาะอยู่ในกลุ่มหน้าได้ นี่ครับมีหันไปมองกันหลายตลบเลยครับ เปโดคอสตาก็ขี่นำให้ตัวของอัลเบิร์ตอาเรนาสครับให้ขึ้นมาช่วยกันหน่อย กดเวลาในช่วงท้ายก้องสมเกียรติจันทราเวลาค่อยๆรูดลงไป ขณะที่ไอโอกุระครับ เวลาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโอกุระค่อยๆขยับขึ้นมาครับ เชเล่ก็ไม่ค่อยดีครับสนามนี้ปีนี้เป็นปีที่ไม่ค่อยดีสำหรับเขาเลยครับสำหรับเชเลสติโนวีเอติ ไอโอคุระตัดเส้นมาอยู่อันดับ6ครับเชเลสติโนวีเอติ15แล้วพอมาตรงนี้ครับ เจเรมี่อัลโคบ้าครับก้องสมเกียรติรูดไปอยู่นู่นเลยครับ14กดเวลาไม่ลงครับมีรายงานว่าใช้เฟืองท้ายหรือว่าสเตอร์เนี่ยใหญ่เกินไปหน่อย นี่ครับ ก็ไล่มา ช่วงโค้ง10ครับนักแข่งขี่ไปพร้อมกันหลายคนเลยครับ จังหวะของโทนี่โบลิโนกับเปโดคอสตาครับ ที่ เป็นจังหวะที่โทนี่โบลิโนเองนั้นขี่ตามเปโดคอสตามาครับแต่คอสตาหันไปมองเห็นแล้วชะลอยกคันเร่งครับ บริเวณโค้ง10คือจริงๆทำแบบนี้มันอาจจะเสี่ยงต่อการที่โดนลงโทษ long lap penalty ได้ครับแต่ต้องมาดูว่า กรรมการจะมองอย่างไร นี่ครับทีมงานของ มาร์ควีดีเอสก็งงเลยครับว่า เปโดทำอะไร และสุดท้ายครับช่วงนาทีสุดท้ายเลย ไอโอกุระขยับขึ้นมาเป็นผู้นำได้ครับเหนือเฟมินดาวเดเก ส่วนโทนี่อาโบลิโนครับ ก็เวลาไม่ขึ้นครับ เวลาไม่ดีเลยครับโทนี่อาโบลิโน ขยับอยู่ในอันดับที่19ครับ แล้วก็จบตรงนี้ครับก้องสมเกียรติเองเวลาไม่ได้ดีขึ้นกว่าการซ้อมครั้งแรกครับดังนั้นเนี่ย เวลาที่มาใช้เป็น Combine Practice ก็จะ อยู่ใน การซ้อมครั้งแรกนั่นเอง โอกุระครับเร็วที่สุด2นาที 6.093 อัลเดเกอันดับ2ครับอันดับที่3ไอรอนคาเนตครับ4เป็นเจคดิกสัน5เปโดคอสตานะครับอันดับที่6มาร์กอสรามิเรส7เซอร์จิโอกาเซียครับอันดับที่8เป็นเดนิฟอร์เจียอันดับที่9เนี่ยก็เป็นทางด้านของโจโรเบิร์ตครับ อันดับ 10 ครับอัลเบิร์ตอารีนาส11 เจเรมีโอโคบาครับ 12 อลอนโซโลเปส 13 เชเลสติโนวีเอตินะครับอันดับที่ 14 อีซันเกราครับ อันดับที่ 15 ครับแซมโลขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราจบวันแรกนะครับ Combined Practice Time 2 นาที 7.147 อยู่ในอันดับที่ 16 พรุ่งนี้มีงานหนักรออยู่กับการลุ้นผ่านเข้าสู่ Q2 แบบอัตโนมัตินะครับก็ไปลุ้นใน Practice ที่ 3 แล้วก็ลุ้น grid start กัน ฟิลิปซาลาสอยู่อันดับที่ 17 นะครับขณะที่มานูเอลกอนซาเลส 18 โทนี่โบลิโน 19 เนี่ยครับกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นก้องสมเกียรติมานูเอลกอนซาเลสกับโทนี่โบลิโนกลุ่มที่เป็น big name ใน Moto2 ผลงานในวันแรกไม่ดีเลยครับ อันดับที่ 20 ครับอลิกเอสกรีครับ 21 ดารินวินเดอร์ 22 โบเบนสไนเดอร์ครับต่อด้วยรอริสกินเนอร์ทูโลวิสไทกะฮาดะ นะครับข้างหลังก็มีแบร์รี่เบลเตอร์สนะครับรวมไปถึงโกตะโนซันเนะฟานเดนกูเบิร์กชอนดิแลนเคลลี่แมทเทียกาเซเดครับ แล้วที่มี wild card ลง 2 คนครับก็คือทางด้านของ อัสรอยอานัวกับทางด้านเฮลมี่อัสมานนะครับสำหรับทางด้านทีมของมีนะครับปิโตนัสมีทีมจากประเทศมาเลเซีย นี่ครับ ตัวของไอโอกุระครับเร็วที่สุดกับการซ้อมในวันแรกด้วย Combined Practice Time 2 นาที 6.093 นะครับเวลาดีมากสำหรับไอโอกุระครับ ก็ต้องมาดูครับว่ากล้องเองครับจะอาศัยเรื่องของ อาศัยในเรื่องของข้อมูลที่ทีมงานจะได้เก็บมาจากรถแข่งของไอโอกุระเพื่อมาปรับใช้ได้แค่ไหนนะครับดังนั้นก็ ในการ qualify พรุ่งนี้ครับก็มาติดตามกันดูว่าจะผลงานออกมา ทำได้ดีหรือไม่สำหรับก้องสมเกียรติจันทรา ขณะที่ในรุ่น Moto3 ครับ เจาเม่มาเซียเร็วที่สุดเลย แล้วก็เป็นคนที่มีลุ้นแชมป์โลกอยู่แล้วครับในตอนนี้2 นาที 12.265 ครับเจาเม่มาเซีย อันดับที่ 2 เป็นเดนิสออนจูครับ3ไทโยฟุรุซาโตะครับ4ดาวิดลอนโซครับอันดับที่ 5 เป็นมาเตโอเบอร์เตลลี่ผลงานดีมากในช่วง 4-5 สนามล่าสุดนะครับขณะที่ไทโยฟุรุซาโตะเพิ่งขึ้นโพเดียมแรกกับ Moto3 ได้นะครับแล้วก็รักษาผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ 6 เดนิโฮกาโดครับอดีตจ่าฝูงอันดับที่ 7 โรมาโนเฟนาติ อันดับที่ 8 ครับอาเดียนเฟรนันเดสครับอันดับที่ 9 เป็นของอายุมุซาซากิ แล้วก็มาไล่ต่อกันไปนะครับ10 เป็นดาวิดมุนยอชนะครับอันดับที่ 11 อิบานออโตล่า 12 ดิโอโกโมเลล่านะครับ 13 เป็นโฮเซ่อันโตนิโอรุเอดาครับอันดับที่ 14 โจเคลโซนะครับนั่นคือ 14 อันดับแรก กลุ่มที่หลุด 14 อันดับครับต้องไปลุ้นกันดูในพรุ่งนี้ครับ practice 3ก็มีชาเบียอาติกาสครับไกโตโทบะเซฟาโนเนป้า เรียวซูเอะยามานากะครับวินเซนเต้เปเรสนะครับริคาโดรอสซี่ฟิลิปโปฟาริโอลี่นะครับคอลินไวเยอร์ รวมไปถึงโจชัววัตลี่ครับลอเรนโซเฟลอนแล้วก็ทางด้านของซอนออดเดนครับ กลุ่มหลังเนี่ยครับก็มี สยาลีฟุดินอัสมานครับนักแข่งเจ้าถิ่นชาวมาเลเซียนะครับมาริโออาจีก็อยู่อันดับที่ 28 ผลงานก็ไม่ค่อยดีครับส่งท้ายสำหรับเซอร์โยมาริโออาจีปีหน้าจะขึ้นไป Moto2 แล้วครับ นี่ก็เป็นผลของการซ้อมในทุกรุ่นครับเจ้าเม่มาเซียอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับขณะที่ ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการ qualify ของทุกรุ่น ส่วนในรุ่น MotoGP นะครับก็จะมี ในเรื่องราวของการแข่งขันในรอบ Tissot Sprint หรือว่า Sprint Race นะครับมาติดตามกันดูนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวในส่วนของผลการซ้อมครับทุกรุ่นของมาเลเซียปีครับตั้งแต่ MotoGP Moto2 และ Moto3 ตอนนี้ต้องลาทุกท่านไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในรายการสดนะครับ ตอนนี้ผมเก๋าเกียรติพงศ์ครับแอดมินแพรแล้วก็ทีมงาน Motorsport Live ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.